ปลูกตอนแรงแค่แดดตื่นมามันชื้น
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า น้องอิ๋วก็มาถึงนครพนมแล้ว สวัสดีที่นครพนมด้วยจ้ะ หลายๆคนอาจสิได้เบิ่งคลิปพ่อกับแม่น้องอิ๋วแล้ว มาฮอดนครพนมแต่น้องอิ๋วก็ยังบ่ได้อัปเดตเลยว่ามากับพ่อกับแม่เหมือนกัน มาฮอดก็มาบ้านย่า อันนี้เป็นย่าน้องอิ๋วด้วยจ้ะ เป็นแม่ของพ่อน้องอิ๋วแท้ๆเลย สวัสดีจ้าหน่อยค่ะ คุณย่าคนสวย <laughs> คุณย่าด้วยจ้ะนี่เห็นไหมเพิ่นอันนี้น้องอิ๋วถ่ายยามแลงปลูกหยังนี่ ปลูกผักหยัง
ไผ่ตู้ไผ่ตู้
ผักอีตู ย่าน้องอิ๋วเพิ่นเพาะเบี้ย
เขาเรียกว่าแมงลัก
ใบแมงลักเนาะนี่
เออแมงลักแมงลักแม่นหมดละมันนี่
อันนี้ยังน้อยอยู่เนาะ
น้อยอันนี้
เพิ่นเพาะเบี้ยไว้เพิ่นก็หว่านไปบัดนี้เพิ่นก็มาดึงเอาต้นงามๆไว้ไปขยายปลูกพุ่นจ้ะทางพุ่น งามเนาะปลูกเองหมดบัดนี้
เออ
เพิ่นหักมันเพิ่นปลูกเองหมดทุกอย่าง มีหมดจ้ะสิเอาผักอีหยังแหน่ ตามประสาบ้านนอกเขาน่าจะปลูกกินเองทุกอย่างเลย นี่จ้ะปลูกยามแลงเนาะมันจังบ่ฮ้อน มาตื่นเช้ามาเพิ่นจะได้
มันซื่นมันซื่น
ชื่นๆ
มันซื่นซื่นครับปลูกตอนแรง มันปลูกตอนเช้ามันเหี่ยว แดดถึงอันนี้มันซื่นตื่นมามันก็ซื่นฟ้านี่
คือปลูกกับยายตะกี้หั่นแหละ
นี่
น้องอิ๋วก็ปลูกผักงามเด้อแม่แนะ
โอ้ย งามวะปลูกเชื่อแต่มึงมาก่อนนี่กูเห็นปลูกผักมือให้
<laughs> เออนี่เด้บักอื้อ
ห่างเป็นแค่มือ
<laughs> เพิ่นปลูกเองเบิดจ้ะนี่เพิ่นบอกถ้าน้องอิ๋วมาก่อนให้น้องอิ๋วปลูกให้ค่ะ มาบ่ทัน
ปลูกมืออื่นให้แม่นี่ลามขึ้นนี่
แม่แนะ เพิ่นว่าน้องอิ๋วปลูกบักอื้อเอ้ยปลูกบักอื้อดกดก
ข้อมากข้อมากเลย
นะ มือดกเนาะ
มืออื่นปลูกให้แม่เด้อมืออื่นเด้อ
ได้ปลูกผักหยัง
แม่จะขุดหลุมให้ปลูกนี่
ปลูกผักหยัง
ปลูกอื้อมืออื้อ
โอเคได้
มันเป็นคือบ่เฮ็ดถุงทงนา ข้อหน่วยข้อหน่วย
น้องอิ๋วสิมาปลูกหมักฟักทองให้ย่าด้วยจ้ะแต่ว่ายามแลงดีสีมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องก่อนว่าอัปเดตมาฮอดนครพนมกับแม่เด้อจ้ะ มาฮอดแล้วก็สิพาพ่อแม่มาชมสวนผักของย่าเด้อจ้ะนี่จ้ะ คุณย่ามื้ออื่นเช้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เอ็ดคลิปหยังอีกกันติดตามน้องอิ๋วเลยเด้อจ้า อันนี้ผักแมงลักใบผักอีตู้บ้านเฮา บ้านเฮามักกิน ปลูกไว้กินเองจ้ะ
เป็น
แล้วตรงกลางแม่อุ้ยสิปลูกหยัง
ฮะ
ตรงกลางนี่เด้แม่อุ้ยสิปลูกหยัง
หว่านผักแล้ว
ผักหยัง
ผักกาด
อ๋อ นี่หว่านแล้วบ่
หว่านแล้ว
โอ้ ตรงกลางนี่เพิ่นหว่านผักกาดเลยเด้อจ้ะ บ้านน้องอิ๋วนี่บ่ว่าสิเป็นยายหรือย่ากะฮ้องแม่อุ้ย <laughs> แม่อุ้ยหมด แม่อุ้ยพ่ออุ้ย ปลูกแบบนี้เกิดแน่นอน แน่ <laughs>
มื้ออื่นจะมาปลูกให้แม่กูจะขุดขุมให้
จ้ะ
ปลูกมื้อมันเป็นมึงปลูกกูกินฮอดฮอดแต่ข้าวปลูกตะกี้ สะออนโคนหน่วยโคนหน่วย
ย่าน้องอิ๋วเพิ่นมันเด้อจ้ะ อายุจักปีแล้วนี่ เดี๋ยวสิมีพ่อแม่พี่น้องถามเด้
78 78
นี่ปีนี้เด้79แล้วบ่หรือว่า 78 อ๋อ
70 78 78 นะ 78
ปีนี้ 78ปีนี้78แล้วจ้ะ เพิ่นยังหน้าตาตะเอ้อตะเอะอยู่ได้มาหาสุปีก็คือเก่าสุปี แต่ว่าหาหลังค่อมแม่อุ้ยน้องอิ๋วค่ะ เห็นไหม หลังเพิ่นค่อมซื่อๆ งามแล้วบัดนี้ มื้ออื่นเช้าก็ชื่นแหละ
ตั้งก็ขึ้นบ่ก็สิปลูกเป็น
ปลูกยามแลงมันจั่งบ่ร้อนนะจ๊ะ สวนผักเขียว บ่ได้ปลูกแค่นี้แล้วจะปลูก อีกผู้ทางผู้ก็มีต้นบักม่วงบักกล้วย มีซุอย่างสวนผักเพิ่น ต้นหอมสวยสวยพุ่นนะ ต้นหอมด้วยจ้ะ ปลูกเอง ธรรมชาติเอง เพิ่นหิวน้ำ ความมันเพิ่นน้องอิ๋วหันจะกะซอยด้วยจ้ะ แต่ว่านี่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เอ็ดแบบนี้แหละซุมื้อ เอ็ดแบบนี้ซุมื้อบ่ โอ้ยสมพอจังแข็งแรงขนาดแหละ บ่ต้องไปออกกำลังกายนี่เพิ่นยังไปนาอยู่ด้วยจ้ะนี่
โอ้ขี่รถเป็นมาให้เวลา
ยังได้ไปขัวหอยอยู่บ่
ไม่ได้ไปว่าเย็นตายมือไม่ได้ไปจะไปอยู่ ไปปลูกผัก
ไปบ่ไปมื้อใด
มื้ออื่นไปหัวหอยมาเกงกิน
ไปยามใด ปลูกผักแล้วบ่
ปลูกผักแล้วเจ้านะมาปลูก
โอ้ มื้ออื่นปลูกผักยามแลงคือเก่าหั้นแหละ ปลูก แม่อุ้ยเพิ่นปลูกผักยามแลง เดี๋ยวสิพาไปน้องอิ๋วไปขัวหอย หอยอีหยังยังมีอยู่ หอยจูบบ่
หอยจุ๊บแน่
หอยหยัง หอยหยังอีกที่อีก
หอยเชอรี่
ฮะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยโข่ง เห็นไหม
หอยโข่ง
บ้านเรายังมีอยู่ไหมนะหอยโข่ง
หอย
แม่อุ้ยสิพาไปขัวหอยเชอรี่ หอยโข่ง เพื่อนยังพาไปได้อยู่ไหมเนี่ยนี่บ่เป็นลมไหมเนี่ย <laughs> ปกติก็ไปผู้เดียวเด้อจ้ะนี่ค่ะ
อุ้ย เป็นจ้ะ ไปคนเดียวแม่
ปั่นจักรยานไปผู้เดียวน้องอิ๋วละย่านอันนั้น
เฮ็ดนาก็ไปผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว
เป็นลม มื้อใดฮ้อนๆ แต่คือเด้ออากาศมันบ่ค่อยฮ้อนปานใด
ไม่เคยเฮ็ดแล้ว
ไปผู้เดียวปลูกไว้หม้องใดว่างๆก็ได้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเพาะเบี้ยไว้หลายหลายทางพุ่นจ้ะ บัดนี้เราก็เพาะไว้แล้วก็มากระจาย โอ้ยบัดเพิ่นใหญ่ฮู้ทางกินเนาะ ฮู้ทางกินมีเบิดซุอย่าง
เดี๋ยวป้าจะไปนะ
พอได้แกงอยู่บ่ซักไว้
เออได้เหรอ
หอมชีก็มี
นี่น่าก็อยากบอก
ฮะ
อยากบอก
อยากไปขัวอยากไปหา
เออไปก็ไปมืออื่นเลย
ได้เดี๋ยวน้องอิ๋ว
มาหาแม่อุ้ย
จ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วเตรียมตัวมาขัวหอย
หัวหอยเสียมก็มี
โอเค พาพ่อพี่น้องไปขัวหอยกับย่ามาอยู่นครพนมกะสิมาอยู่น้ำย่าด้วยจ้ะ กะสิได้มาเอ็ดคลิปน้ำย่านี่แหละบ่อยๆ <laughs> เพราะว่า เฮือนก็อยู่บ่ไกลบ่องที่แม่น้องอิ๋วอยู่เฮือนย่าน้องอิ๋วกับเฮือนป้าตุ๋มเพิ่นอยู่ใกล้กันพร้อม
อยู่ใกล้กัน
แม่นเฮือนป้าตุ๋มนี่หอมชีจ้ะ น้องอิ๋วก็สิมาอยู่นี่แม่น้องอิ๋วเพิ่นก็สิอยู่อีกที่นึงแต่ก็บ่ไกลกันปานใดแต่ว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันเด้อจ้ะ ผักชี ป๊าดงามคัก อันนี้ก็อยากมืดแล้วแล้วเราบ่บัดนี้
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวน้องอิ๋วพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกที่นึงจ้ะเพิ่นปลูกไว้อีก งามคือกัน
เรื่องที่
เพิ่นปลูกไว้เบิด จ้ะทางนี้ก็แม่น มีหมดเลยหมักถั่ว ต้นดอกไม้ อยากมืดเลยเด้อจ้ะเนมบ่ค่อยเห็นละอันนี้ตั้งช่าย แค่เห็นก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว <laughs> หมู่บ้านป้าตุ๋ม ฉันปลูกดอกดาวเรือง นี่จ้ะบ้านย่าน้องอิ๋วก็อยู่นี่บ้านป้าตุ๋มก็อยู่ตรงนี้ที่น้องอิ๋วบอกว่าอยู่ใกล้ๆกัน แม่กับพ่อ
ชีอยู่
คุณแม่ มึงใส่แม่และปานผู้สาว
ดีจ้า
เอา
อย่าให้เพิ่นเห็นหน้าท่านเห็นแต่หน่วยตานี่แหละ
<laughs> เพิ่นเห็นอยู่กลางบ้านเพิ่นว่าผู้สาวผู้ใดน้องย่างอยู่เสื้อขาวเพิ่นว่า
ว้าย
เอ้า
ปานผู้สาวอ่ะ
ปานผู้สาว
สาวเบาเขต
ผู้สาวโอเค <laughs> พุ่นนะ
ครับ
ผู้สาวโอเคนานๆทีกลับมาบ้านอากาศเย็นหาวหมดแหละแต่ละคน
อากาศเย็นเย็น เย็น
จ้ะ
หนาว อาบน้ำต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นมาหนึ่ง
อากาศเย็น น้องอิ๋วหาอาบโลดน้องอิ๋วว่าที่แรกหาย่านหนาวได้ย่านอาบบ่ได้บัดพอได้อาบแล้ว
คันเย็นคันแรกบ่
หู มันเย็นได้มัน
ผมไปรีวิวบ้านประตูให้พี่น้องเบิ่งเลยบอก
สบาย รีวิวในบ้านป้าตุ๋มอันดับแรกที่มา
ตัวเล็กนอนอืดอยู่ตัวใหญ่ก็นอนอืดอยู่ข้างใน
กับแก้หลายๆไหมเนี่ย
กับแก้ย่านกับแก้มื้อนี้แหละ31ได้จ้ะน้องอิ๋วสินอนหรือมื้ออื่นน้องอิ๋วสิมาบอก
เอาไป
น้องอันดา <laughs> น้องอันดานอนและรีวิวในบ้านป้าตุ๋มก็บ่ได้มีอีหยังหลายเด้อจ้ะเป็นบ้านโล่งๆเลย นานๆทีเขากลับมายังบ่ได้มาเอ็ดหยังจ้ะเฮือนหลังน้อยๆแต่ว่าบัดมาบ้านยามใดก็อบอุ่นมาอยู่แต่อยู่ตรงนี้แหละนี่จ้ะ ยังบ่ได้มีห้องมีหยังเลยเป็นห้องโล่งๆพอดีนอน เวลานานๆทีมาเที่ยวก็ได้มานอนจ้ะ นี่ อ้าวตัวเล็กอยู่ไหนแล้ว
นี่
อ้าวไม่เห็น ตัวเล็ก
สีดำเข้ากันแล้วมันมืด
<laughs> ตัวเล็กสมชื่อนึกว่าอยู่ในบ้านอยู่ตรงนี้นี่เองสวัสดีครับหรือยัง
นอน
มานครพนมเหมือนกันส่วนจีจี้บ่ได้มานำด้วยจ้ะน้องอิ๋วบ่ได้เอามาหลายตัว เพราะว่าเดี๋ยวสิเต็มรถซะก่อน
รักษาบ่ไหวหลาย
<laughs> รักษาบ่ไหวหลายตัวโพด
อยู่กับน้องเจ้านาย
อยู่กับน้องเจ้านายแม่น้องเจ้านายเพื่อนเบิ่งเพิ่นทางผู้ก็มีอีก ทางพุ่นเป็นวัดแหละเด้อจ้ะ ต้นหยังนี่ หมากอื้อ
จะมาเข้าพร้อม
หรือฟักทอง
ภาคใต้ฮอดนครพนมเด้อ
สวยสวย กระท่อมภาคใต้บ่โอ้พูดดิกระท่อมภาคใต้เพิ่นปลูกไว้จ้ะ
เอามาปลูกไว้ปลูกไว้เฮ็ดปลูกไว้เฮ็ดยา
ออมมืด
อย่าถ่ายลงยาค่ะมาแล้วเอา
ไผ่19มาลักเนาะทางนี้เนาะคุณน่ะ
ปลูกไว้เฮ็ดยา
ยายเพิ่นปลูกไว้หมดเลย
อือฮึ
สวนผักยายมาฮอดนครพนมแล้ว โอ้ย่าเด้อจ้ะน้องอิ๋วหักยาย <laughs> สวนผักย่าน้องอิ๋วเดี๋ยวห้องย่าเดี๋ยวห้องยายอยู่ขออภัยหลายๆเลยเด้อจ้ะบางเทื่อก็เว้าผิดไปแต่ว่าที่รักๆน้องอิ๋วหาบ่ว่าสิเป็นย่าหรือเป็นยายน้องอิ๋วก็ห้องแม่อุ้ยเบิด
แม่นบ้านเฮาเอิ้นแม่อุ้ย
<laughs> แม่นจ้ะ
เป็นย่าเป็นยายเป็นหยังก็อย่าเอิ้นแม่อุ้ยเบิด
อุ้ยพ่ออุ้ยเบิด
แม่ นจ้ะ อันนะจ้าคลิปนี้ก็มาอัปเดตพ่อแม่พี่น้องว่ามาฮอดนครพนมแล้วเดี๋ยวก็สิเอ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องติดตามด้วยจ้ะว่าอยู่นครพนมสิพาพ่อแม่พี่น้องเอ็ดหยังแน่ฝากติดตามได้ด้วยจ้า
แม่น พาไปกินหยังแหน่แบบนี้เนาะหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องอาจจะบ่เคยกิน
แน่นจ้ะส่วน แน่นอิ๋วก็บ่ค่อยได้ใช้ชีวิตในนครพนมสักเท่าไหร่เดี๋ยว
อืม
แม่น
ส่วนมากไปอยู่
มาหาย่าเพิ่นก็สิพาไปเพิ่นบอกน้องอิ๋ว
เนาะ ส่วนมากเขาจะไปอยู่ใต้
มื้ออื่น แม่น
อือฮึ
<laughs> อยู่ใต้หาฮู้หมดเด้เดี๋ยวนี้
เออเบิด
แม่นจะอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยฮู้นะจ๊ะอานะจ้าสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปสำนี้ก่อนกันแล้วกันเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีครับ